ทุกฝ่ายนะครับก็ได้ร่วมจิตร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวนะครับในการที่จะได้ร่วมนะครับ
อันนี้ลง YouTube แต่อันนี้ได้
ศรัทธาต่างบ้านต่างเมืองที่เห็นแขกแก้วนะครับได้มาแอวมาเยือนนะครับยังวัดยังวานะครับของเราในวันนี้นะครับว่า
ไลฟ์สดไปที่เฟซ ยาผมนะ แบต แบต
ท่านที่
แบต
ผู้อำนวยการที่
สี่แปดก้อนในแบตเนี่ย
กรรมการแต่งเข้ากันไปทุกคนก็เพราะบารมีของท่านที่เป็นกำลังความสามารถเนาะเพราะว่างานนี้มาด้วยจิตด้วยใจด้วยแรงสามัคคีของหมู่เฮาชาวเข็มนี่นะครับ
แปดก้อน
มาทุกท่านทุกฝ่ายตอนนี้ขบวนศรัทธา วัดแม่ยางตูนนะครับก็ได้เคลื่อนขบวนนะครับนำโดยขบวนตุงนะครับก็น้อยตุงใจ นะเข้ามาสู่ ในงานวัดของเราแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวจะได้พอได้ตัวผมว่าขบวนแห่ขบวนตามของเพื่อนนะครับจะเป็นจะได้นะ นำทีมโดย พ่อหลวงกำนันเนาะคณะสถาวัดแม่ยางโตนนะครับเนาะตำบลแม่ยางตาล นะครับอำเภอร่องกวางเขาเนี่ยนะบ้านไกลเฮือนเคียงเขานะครับได้เคลื่อนขบวนกันเข้ามาแล้วนะครับเนาะ โอ้พอเนี่ยการแต่งเนื้อแต่งตัวของเปิ้ลนะครับงดงาม
นมัสการพระ
นะ
เจ้า ไปนมัสการ
เป็นแบบเป็นอย่าง
เพื่อเป็นสิริมงคลคนบ่อยแน่ ไว้ตังใดก็ได้
อันที่ขาดบ่ได้นะครับเนาะก็คือ
พระธาตุ
ขบวน
พี่น้อง
ของ ท่านที่อัญเชิญ
ครับ
พระบรมสารีริสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริ
ไปนมัสการ ด้านหลังลงทานพี่น้องไปลงเก็บครับบอกกันนะครับว่า
พระราชินีนะครับ
ทางไปลงทานเนี่ยอยู่ทางไหนนะครับ
ถัดจากนั้นไปก็ เป็นธงธรรมจักร
ทางไปทางลงทานอยู่ทางไหน
เนาะ ติดตามมาด้วย
ก็รวมรับประทานอาหารไปกินข้าวต้มน้ำหวาน
ขบวน ขันดอกนะขบวนขันดอกนะครับหลายต่อหลายชีวิตแต่งตัวยังสุดสวยอลังการในวันนี้นะ
กินแกงส้มแกงหวานก่อน ครับ จากคณะสถาพี่น้องได้ตั้งโรงทาน
แล้วก็ตามมาด้วย
พี่น้องลงเก็บตั้งโรงทานไว้
ขบวนแห่ขตาน
ด้านกลางของวัดร่องเข็มนะครับ
นะครับมาทางคนละนะแล้วก็ติดตามมาด้วยจังฟ้อน
แล้วไว้พระธาตุเจ้าอย่างเด้อครับ
นะครับจังฟ้อนสาวน้อย
ไว้พระธาตุเจ้าอย่างเพื่อเป็นสิริมงคลวัฒนาพ่อแม่พี่น้อง
ข้าจะแต้ก็หาก็เนี่ย
กับนี่คงจะแต่
ที่ผ่านมานี่สาวเหลือน้อยเนาะ
ครับขันข้าวตอกดอกไม้นะครับเป็นธรรมดา ที่ทางภาคเหนือเขาได้อนุรักษ์ไว้วัดใดมีการมีงานนะครับก็คงจะไปกินห่วมตานด้วยกันนะครับ พี่น้องบ้านเหนือบ้านใต้มีการมีงานก็บอกมานะครับบ้านเราเขียววันนี้ภูมิใจนะครับพี่น้องบ้านไกลเรียนเคียงตั้งไกลนะครับ คนได้นำขบวนแห่มารวมงานเฉลิมฉลองเฮานะครับก็ถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจ ที่พึ่งพระอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ
นี่เขามาใหม่นี่เขาจะว่าเป็นนักเที่ยว
2-3 ปีที่ผ่านมาที่ว่าบ่ได้ฉลองอย่างต่างๆก็เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บนะครับพี่น้อง
เที่ยว นะ ถ้าไม่ยังโตนเนี่ยโตน
ก็เลยว่าบ่ได้ยาก วันนี้ที่เขาได้ยากได้ทำขึ้นมานะครับโรคต่างๆมันก็ซาลงหมดแล้วก็เลยจัด พิธีต่างๆขึ้นมาตามที่พี่น้องเจ้าบ้านเจ้าจองเขาได้หันเด้อครับครับวันนี้พี่น้องบ้านเราเข็มยินดีต้อนรับเด้อครับพี่น้องแม่ยางโตทุกท่านนะครับ
ครับครับ ครับ ก็ขออนุญาตนะครับเนาะได้อู้ได้เอ่ยนะครับได้บอกได้เล่าถึงชื่อพระธาตุเจ้านะ เจดีย์สลีสิริรัตนมงคลให้กับพี่น้องวัดแม่ยางโตนได้ครับได้ทราบนะครับวันนี้ที่ทุกท่านนะครับได้มาร่วมการร่วมบุญนะครับงานปอยหลวงสมโภชพระธาตุเจ้าเจดีย์สลีสิริรัตนมงคล อยากจะรู้อยากจะทราบความหมายขององค์พระธาตุเจ้าเนี่ยว่าเป็นมาจะใดนะครับ พระธาตุเจ้าเจดีย์สลีสิริรัตนมงคลนั่นคำว่าสลีนะครับก็คือความอุดมสมบูรณ์ของตำบลร่องเข็มคำว่าสิริคำที่สองนั่นหมายถึงความเป็นมงคลสูงสุดที่เกิดขึ้น คำว่ารัตนะนะครับก็คือชื่อแก้วของหลวงพ่อพระครูรัตนปัญญาภรณ์อดีตเจ้าอาวาสวัดร่องเข็มรูปที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ และก็ชื่อที่สี่นะครับคำว่ามงคลคือชื่อของหลวงพ่อพระประธานในวิหารหลวงวัดร่องเข็มของเรา รวมทั้งหมดสี่ชื่อนี่ก็เป็นชื่อที่ เป็นมงคลยิ่งนะครับงดงามเนาะก็คือชื่อของพระธาตุเจ้าเจดีย์สลีสิริรัตนมงคลวัดร่องเข็มนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาของชื่อพระธาตุที่พ่อแม่พี่น้องคณะสถาวัดแม่ยางโตนนะครับเนาะตำบลแม่ยางตานอำเภอร่องกวางจังหวัดแพร่นะครับได้มาร่วมบุญร่วมกุศลได้แห่เอาขวตานนะครับและบริวารทั้งหลายมาทอดถวายในวันนี้เพื่อจะได้บอกได้กล่าวได้เล่าได้ลือไปถึงลูกถึงหลานในวันหน้าสืบไปว่า วันหนึ่งในชีวิตนี้ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกับพี่น้องคณะสถาวัดร่องเข็มอีแม่อีพ่อได้นะร่วมบุญนะครับเฉลิมฉลององค์พระธาตุเจ้าเจดีย์สลีสิริรัตนมงคลนั่นแปลว่าจะใดนะครับเรามีความหมายว่าจะใดนะครับ ครับตอนนี้ขบวนแห่ขันดอกนะครับเนาะนะฮะของอีแม่คนงามเนาะจากวัดแม่ยังโตนกำลังเคลื่อนจ้าจ้านะครับเอือดทึงพันนะประรำพิธีตอนนี้ไปละนะครับ ติดตามมาโดยนะฮะขบวนพระป่าสามัคคีเนาะ ของทั้งวัดแม่ยังโตนนะและทั้งต้นนะครับทั้งเหนือของพระวิหาร ตอนนี้ขบวนสาวงามนะครับเปิ้นจะมาฟ้อนนะ การแสดงที่มีชื่อว่าฟ้อนสาวบ้านโตนนะมาพุ่นเอาไว้
ของประกาศส่วนแล้วจากหากแต่งนะครับ นางสาจากอำเภอเวียงสา รถกันจะรับแล้วนะครับ ท่านใดที่
ใครไปโอ๊ยใจโต๊ะผมดังๆได้เลยนะ
ต่อใจภาษาบ้านแม่
เปิดยกกันมาหมดตำบล
บ้านเราเฮ้ยวันนี้
ครับสาวแม่ยางโตนนะครับสาวบ้านโตนนะครับ
ที่มันเหลือไปห้างคนนั่นแหละ บางก้อน โอ้โห4-5 ปีมานี่บริหาร ล้นทำมันมาก่อน โอ้โหบุญตาขนาดนักเลยเอาเฮ้ยโอ้จากนาในงาม วันสามป้ายนี่ก็งามยศย่อย ตื่นตั้งแต่ตี 1ไม่เขียนจู่ท้าปาก จะแปลงผม3 ชั่วโมงเลยนะอีกสักหน่อยนะบอกว่ากัน ถ้าบอกว่าผมเหลืองานว่าน้องเข็มนี่มดแบบนี้เนาะ ตอน อีแม่จ้างฟ้านกู้แล้วในซ้ำให้ไปลดน้ำหนักมา12 กิโลอีมันโอ้ยหัวฟ้อนมาเดิมตลอด ตอนนี้เหลือกี่กิโลแม่80 กิโลปัดโธ ฟ้อนแล้วนี่จะหายไปอย่าง3 กิโลเชื่อผม วันพุธอ่ะเดี๋ยวไปถึงบ้านเนี่ยปล่อยเงี้ยจับมาได้อะ ประมาณนั้นได้ค่ากันนี่นะ
ก็เป็นขบวนที่ยาวนะครับยาวเนาะก็ศรัทธาบ้านเวียงตนเขานะครับเนาะก็ มากันนักแน่นะครับเนาะนำโดยพระครูพิมลธรรมประโชตินะครับวันนี้ก็ได้นำขบวนมานะครับ
ครับ เปิ่นป้าเอาหัวใจศิลปินมาตัวเนาะนั่นนะมีการสีขี้ข้างเดี๋ยว ยิ้มมาได้กับยี่เกี้ยวใส่ได้ไหมมันนั่น มันจะงามมาได้ทางยี่เกี้ยวนี่นะ <laughs> เดี๋ยวเฮ้ย
ไปเรื่อยๆนะครับยังไม่ถึงจุดสิ้นสุดเนี่ยนะครับเนาะก็ถึงสลาการประเรียนเตื้อนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ระบงสาวบ้านตน
ระวงสาวบ้านตน พอดังหน้าอย่างแต้วนะครับพร พอดังหลังแห่งกำโอ้แม่นกน้อย
ครับตั้งหลังพอตั้งหน้าด้วยนะ <laughs> โยกซ้ายฮักไปขวานะครับ <laughs> ชอบภาษาเวียนป่าเนี่ย
อันนี้ยกขึ้นข้างบนเนี่ยเป็นห้องท่าอย่างนี้แม่ ฮะ ปลาท่าฟักเข้าเนี่ยกัน ปได้หันเหมือนนั่นนะนี่เนาะ มาดู
ชอบภาษาเวียนป่านะ
ส่วนตั้งรุ่นเนี่ยเขาว่าห้าสาวหิง เหมือนนั้นนะเนาะที่เขาไปได้รวมพ้นกันนะครับมาฮัดก้อนฮัดล้ำนี่เนาะโอ้ยอดอยู่โควิดเนี่ยมันเอาแก ที่ตายก็ตายไปเนาะ ที่ยังอยู่กับก้อนแรกๆจะได้แข็งแรง เอาเนอะพอเลี้ยงไม่เลี้ยงที่ท่านจะสมนาคุณนะครับบรรดาจังก้อนเตรียมสองไว้นักๆต้องใส่ซ้อนหนาๆหน่อยเพราะจางก้อนเกือบร้อยเขา กี่คนมาเจ๋งพวก ครับไปเรื่อยๆเด้อครับอีแม่ ห้ามอแข่งเลยนะ เก่งแต่นะครับ ครับสาวบ้านแป้สาวบ้านโดนนะครับ ครับก็เป็นหน้าบุญหน้ากุศลนะครับพี่น้องบ้านละเตมีคนหักเด้อครับถ้าพี่น้อง ลองกินเด้อครับ ไปตั้งนาสวีวีวี
อ้าวยาวไปก่อน ครับหลังจากขบวนบ้านแม่ยางโหนแล้วนะครับต่อไปเป็นขบวนของวัดเวียงบ้านเวียงนะครับ โดยที่ วัดเวียงแห่ง
ในยังตอน พี่น้องบ้านใกล้เคียงนะครับ มีการมีงานเปิดมานะครับ มาร่วมงาน ตั้งใจในการ รักมาตั้งนานนะครับ
ครับ
ก็สาวบ้านโตน สาวน้อยนะครับ สาวน้อย งามวันนี้นะครับเต็มที่เลยแม่ ได้งานเต็มที่เลยนะครับวันนี้ ดีอกดีใจนะครับเนื้อเย็นใจ สังเกตแล้วพอนะครับ วันนี้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับทางวัด นะครับ พี่น้องคณะกรรมการ เรารวมกันนะครับ
บ้านแม่ยังโดน อยู่ในลมฟ้าไม่กลัวอย่างต้องทน แม่บ้านนักผมและก็ลวดน้ำแดงลูกชิ้นลายแดงลายแสงแน่เรา